ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Tho Thoeng ฝาสูบซิ่งครับ วันนี้เรามาดูอันนี้ข้อเหวี่ยงครับ ชักเจ็ด มือใหม่ครับ หัดยืด ประมาณนี้แหละครับ ผลงานพอใช้ได้ไหมวะครับ นะครับอันนี้รอตะกั่วถ่วงนะครับ อันนี้สูตรพิเศษ สูตรพิเศษครับตัวนี้เนี่ย ล็อก กันตะกั่วหลุด ประมาณนี้ ชักเจ็ดก้าน RXZ รอก้านครับ ช่วงนี้ขาดตลาด ก็จะประมาณนี้ เนี่ยถ้าใส่ก้านแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยชักเจ็ดตัวนี้ปลายข้อเหวี่ยงขาดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเนี่ยตัวนี้ก็ขาด ต่อเรียบร้อย ตัวนี้ก้านแดดเปลี่ยนก้านครับ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนก้านใหม่ ใส่ก้านฟอส อ๋อนี่เวท กึ่งเก็บหน้า เก็บหน้าใหม่ วิบวับนะแสงเยอะ งานฝาก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ครับฝากด้วยนะครับ Tho Thoeng ฝาสูบซิ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง Tho Thoeng ฝาสูบซิ่งครับ สวัสดีครับ